สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gift นะคะ ในหน่วยเพื่อนบ้านอาเซียนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศสมาชิกอาเซียนนะ เอ๊ะสัญลักษณ์คืออะไร ตราสัญลักษณ์คืออะไร เมื่อคราวที่แล้วสัปดาห์จังหวัดเชียงใหม่เนาะสัปดาห์ก่อนนู่นที่เราเรียนเรื่องจังหวัดเชียงใหม่ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ประจำจังหวัดใช่ไหมของจังหวัดเราจะเป็นช้างในเรือนแก้ว พอมาถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเลย เกี่ยวกับประเทศเป็นสัญลักษณ์ตราสัญลักษณ์ในประเทศต่างๆ ของสมาชิกอาเซียนของเรานั้น ว่ามีสัญลักษณ์ยังไง ตราสัญลักษณ์แต่ละประเทศนั้นมีความแตกต่างกันยังไง เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สัญลักษณ์ตราแผ่นดิน 10 ประเทศอาเซียน ประเทศแรกนะคะ ประเทศไทยของเรานั่นเอง มีตราแผ่นดินคือตราพระราชลัญจกร พระครุฑนะคะ เป็นพาหนะของพระนารายณ์พญาครุฑนะคะ ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของชาติเลยนะคะ และเราก็ใช้ตราแผ่นดินที่เป็นครุฑนี้มาตั้งแต่อดีตเลยค่ะ ประเทศต่อไปนะคะ ตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซียค่ะ ประกอบด้วยส่วนหลักๆ 5 ส่วนก็คือ โล่ เสือโคร่ง2ตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง และดาวสีเหลือง 14 แฉก และแถบผ้าค่ะ ตราแผ่นดินของมาเลเซียเนี่ยสืบทอดมาจากตราแผ่นดินสหรัฐมาลายานะคะ เป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษมาก่อน ตราในปัจจุบันเนี่ยก็เลยได้รับอิทธิพลมาเป็นแบบตะวันตกนะคะ ต่อไปตราแผ่นดินของประเทศอินโดนีเซีย มีชื่อว่าตราพญาครุฑปัญจศีลคล้ายๆของไทยนะ แต่ว่าเป็นครุฑคนละแบบเขาเป็นครุฑที่มีขนปีกใหญ่เลยข้างละ 17 ขน หาง 8 ขน โคนหางด้วยและก็คอมีขนเยอะมากเลยนะคะ เป็นครุฑตัวใหญ่มากเลย แล้วก็ที่ตรงกลางตัวพญาครุฑนั้นก็จะมีรูปโล่ ภายในโล่แบ่งเป็น4ส่วน และมีขนาดโล่เล็กซ้อนทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ ประเทศต่อไปนะคะ ตราแผ่นดินของประเทศสิงคโปร์ค่ะ ประเทศสิงคโปร์นี้เป็นรูปสิงโตและเสือถือโล่สีแดง ซึ่งมีรูปดาว5แฉกสีขาว5ดวง และพระจันทร์เสี้ยวสีขาวอยู่ข้างในโล่นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญบนธงชาติสิงคโปร์ที่เราเรียนมาเลย ประเทศต่อมาประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เป็นรูปพระอาทิตย์มีรัศมี 8 แฉกนะคะ ซึ่งหมายถึง 8 จังหวัดนะคะ แล้วก็จะมีรูปดาว 5 แฉก 3 ดวง แล้วก็มีพื้นสีน้ำเงินทางด้านซ้าย มีนกอินทรีอยู่ด้วยนะ ได้มีพื้นสีแดงทางด้านขวา มีรูปของสิงโต อยู่ด้วยกันเลยค่ะ นี่คือธงของประเทศฟิลิปปินส์ตราแผ่นดินของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ต่อไปประเทศบรูไนนะคะ ใช้เครื่องหมายที่เหมือนอยู่บนธงบรูไนเลยนะคะ จะประกอบไปด้วย 5 อย่างก็คือเป็นรูปธงค่ะ มีร่ม มีปีกนก 4 ขน แล้วก็มีมือสองข้าง และซีกเดือนซีกวงเดือนหรือวงพระจันทร์เสี้ยวนั่นเองนะคะ ซึ่งภายในวงเดือนหงายเนี่ยมีข้อความภาษาอาหรับจารึกไว้ด้วย ตราแผ่นดินของประเทศเวียดนามค่ะ มีรูปเช่นเดียวกับ ประเทศคอมมิวนิสต์อื่นๆ ก็คือมีรูปดาวสีเหลืองบนพื้นสีแดง แล้วก็มีรูปเฟืองรวงข้าวนะคะ ก็หมายถึงเป็นประเทศที่มีการเกษตรอุตสาหกรรม ตราแผ่นดินของประเทศลาวค่ะ เริ่มมีใช้มานานเลยนะคะ จะเป็นรูปวงกลมด้านล่าง มีรูปครึ่งกงจักรเป็นฟันเฟืองและโบอักษรนะคะ สองข้างล้อมรอบด้วยรวงข้าวสุกเป็นรูปวงพระจันทร์และโบสีแดงเขียนอักษร สันติภาพเอกราชประชาธิปไตย ไว้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีรูปพระธาตุหลวงอยู่ตรงกลาง รูปวงกลม แล้วก็มีหนทางทุ่งนาป่าไม้ และเขื่อนไฟฟ้าน้ำตกนะคะ ประเทศพม่านะคะ ตราแผ่นดินของเขาจะมีแผนที่ประเทศอยู่ตรงกลางเลย ล้อมรอบด้วยลวดลายของดอกไม้แกะสลักนะคะ แล้วก็มีสิงห์ สองตนอยู่ขนาบข้าง มีดาวอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีแถบผ้าอยู่ข้างล่างค่ะ ตราประจำประเทศกัมพูชานะคะ จะมีฉัตรนะคะ 5 ชั้นจำนวน 2 คัน แล้วก็จะมีรัศมีจากมงกุฎเปล่งประกายเลยค่ะ แล้วก็มีพระแสงขรรค์ก็คือดาบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแพรแถบ และมีคชสีห์แล้วก็ราชสีห์ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ตราสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศแล้ว ค่อนข้างจะยากนิดหน่อยเนาะสำหรับเด็กๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆค่อยๆเรียนรู้ไปทีละนิดทีละนิด อีกหน่อยหนูก็จะมีความรู้ที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วหนูก็จะเก่งเองนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ